สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูภาวินตั้งเจริญกิจวณิชอยู่ชั้นป สี่ทับหนึ่งเลขที่เจ็ด วันนี้ผมจะมาอ่านบทความครับ ลมพัดสายหมอกเป็นระลอกคลื่น เมื่อหมอกต้องแสงอาทิตย์ก็ส่องแสงเป็นประกายระยิบระยับ เหมือนต้อนรับพุทธศักราชใหม่ ให้ผู้คนทยอยตื่นขึ้นมาสัมผัสอากาศที่สดชื่น ปลอดโปร่ง พ่อค้าพายเรือไปตามแม่น้ำที่คดเคี้ยวเลี้ยวลดไปมา บางครั้งเรือก็โคลงเคลงไปมาเหมือนจะล่ม แต่เราก็โล่งอก เพราะเขามีกล้ามเนื้อแขนที่แข็งแรง มองไปบนท้องฟ้า กลุ่มเมฆสีขาวเหมือนสำลีกำลังก่อตัวขึ้นเป็นชั้นๆ สวยงามเหลือเกิน หากได้ขึ้นไปอยู่บนนั้น คงจะมีความสุขเหมือนอยู่ในปราสาท การได้สัมผัสบรรยากาศเช่นนี้ ดีกว่าการไปเที่ยวเตร่ยามราตรี เป็นต้นว่า การดูนักดนตรีร้องรำทำเพลงในสถานที่ที่กว้างขวาง โอ่โถง สนุกสนาน แต่เต็มไปด้วยความน่ากลัว เช่น ความมืด ขโมย โจร และอื่นๆอีกมากมาย ดังนั้น การที่ฉันได้นั่งพักผ่อนท่ามกลางบรรยากาศยามเช้าเช่นนี้ จะตราตรึงในหัวใจของฉันตราบนานเท่านาน ขอบคุณครับ